นี่มาแล้วนะครับ ที่นอนเรา 6 ฟุต เก็บร้านเสร็จแวะมาเอา ที่นอนเข้าห้องก่อน แล้วก็รอเตียง นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไป ลากไปก็ได้ อุ๊ยขาดแล้ว ใจเย็นใจเย็น ระวังครับ ระวังหลัง ระวังหลัง ใช่ ก็พี่ทำประตูไว้ ตามฮวงจุ้ยเป๊ะ ไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบว่าธรรมดาเลย พิเศษหมดเลย เท่าไหร่นะ นี่นะครับ ก็เรียบร้อย ฟูกมาแล้ว 6 ฟุต เดี๋ยวรอเตียงนะครับ น่าจะประมาณสิ้นเดือน สิ้นเดือนน่าจะมา ค่อยๆค่อยๆมาครับ แล้วก็โซฟาก็น่าจะมาพอๆกับเตียง อันนี้มาแล้วชิ้นใหญ่ชิ้นแรก ตู้เย็นมาแล้ว แต่ว่าตู้เย็นยังไม่ได้ใช้ครับ ตู้เย็นอยู่นี่ <laughs> นี่
89
ที่บอกนะครับว่าเอาตามฮวงจุ้ยนะครับ พิเศษทั้งหลังประตูสั่งทำพิเศษหมดเลย อันนี้เป็นประตูห้องนะครับ ประตูห้องจะอยู่ที่ความกว้าง 89 แล้วก็สูงประมาณ
209
2อันนี้เท่าไหร่209ตอนนั้นที่สั่งน่าจะเป็น210
210
แล้วก็ถ้าเป็นประตูหน้าบ้านก็สูง
2 เมตร 40
2เมตร 40แล้วก็กว้าง8 เอ้ย8
90
89แล้วก็90แต่ถ้าเป็นประตูหลังบ้านกับประตูห้องน้ำจะอยู่ที่กว้าง 80แล้วก็สูง210นี่ <laughs> พิเศษหมดครับทุกอย่าง นี่ครับมารดน้ำยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงดาว โอ้ย